อันนี้คือปลาสามรสนะครับทุกคน ลูกค้าเอาเป็นชิ้นนะครับ ตัวหนึ่งประมาณ 2 ชิ้นนะครับทุกคน ที่นะครับ กลับบ้านนะครับทุกคน แต่เช้าเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็น้ำปลากะพงสามรสนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะ แต่ทีละที่ ทีละที่นะครับ อันนี้คือกล่องนะ จัดที่นะทุกคน ผัดรองหัวนะครับทุกคน แล้วก็จัดหัวนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะ จัดหัวกล่องเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เราจะเตรียมปลา เอาปลาใส่แล้วนะครับเนี่ย เอาปลาใส่นะครับ นี่เอาปลาใส่ก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน แบบนี้นะ เหลือน้ำนะครับ เหลือน้ำสามรสนะครับทุกคน เราใส่ถุงนะครับ น้ำก็จะตักแบ่งเอาไว้ใส่ถ้วยแบบนี้นะทุกคน มันจะได้เท่ากันทุกถ้วยเลยทุกที่เลยนะครับ นี่จะตักแบ่งเอาไว้แบบนี้นะครับ มันจะได้เท่ากันทุกที่นะครับ ทุกชุดจะได้เท่ากันเป๊ะๆเลย นี่คือตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เวลาของกลับบ้านเราจะใส่ถ้วยแบ่งให้มันเท่ากันก่อนนะ ค่อยใส่ถุงนะครับ นี่ก็ใส่ประมาณนี้นะ ใส่ถุงแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน พริกทอดใส่หน่อย นี่ เตรียมห่อนะครับ นี่ เหลือแค่ใส่ถุงหิ้วกลับบ้าน แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ว้าว ปลากะพงสีสวยงามนะครับทุกคน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับทุกคน ไปหาลูกค้าได้แล้วนะครับ ปลากะพงสามรสกลับบ้านนะครับทุกคน แต่เช้าเลยนะ อาหารเมนูทุกๆจาน ทุกๆเมนูนะครับ เวลาเราทานเนี่ย เราต้องใส่ใจมัน เดี๋ยวจะออกมาด้วยดีเสมอนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ